ขอสวัสดีครับ HugAsia Channel วันนี้ผมอยู่ที่ร้านข้าวแกงปักใต้ครับบ่าวเต จากนครศรีธรรมราชครับ นี้ผมเอาคั่วไก่ครับ
ใส่ถุงอะคะ
ใส่จาน
อ่านี่กับอะไรคะ
คั่วไก่กับ อันนี้อะไรครับ
อันนั้นเป็นข้าวตะไคร้หมูสับ
อันนี้อะไรนะคั่ว
ตะไคร้หมูสับ
ตะไคร้หมูสับ
ค่ะอันนี้เป็นข้าวหมู
อ๋อนี่เป็นคั่วหมู
เอ๊ะไม่เอาอ้วนอย่างนั้นไม่เอา มาเลย
เข้าไปดูข้างใน เอาเอาคั่วไก่กับคั่วกับคั่วหมู
เอาข้าวหมู
อ่ะลองดูว่าสองคั่วนี้เอาเอาต้มแยกให้ด้วยนะ
ต้มช่วย
ต้มนึงต้มถ้วยหนึ่ง อันนี้จากนครศรีธรรมราช
ค่ะ
เปิดมากี่ปีแล้วครับพี่
เปิดมาสี่ปีแล้ว สี่ห้าปีแล้วเพราะว่าขายกลางวันอะสี่สามปี
ขายดีเนาะ กลางวันสามปี
แล้วเปิดตอนเย็นในสองปีแล้ว ห้าปีแล้ว
นี่ครับคั่วไก่นี่อย่างแซ่บ เดี๋ยวนะเอา เอาผมเปลี่ยนใจเอานี่ดีกว่าคั่วหมูตะไคร้ดีกว่าเออ
อ่า
โอ้โหน่ากินมากเลยนี่เนาะเอานี้ร้อนๆให้ด้วยเนาะ
อ่า
ผมถือไปเอง ก็นี่ครับเป็นข้าวแกงปักใต้ครับ บ่าวเต
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่ไม่เอา ดีไม่หรอ เต้เดี๋ยวของน้าเขาจะร่วง
อืม
เตหนึ่ง เตสอง
คนนี้ใช่ไหมชื่อบ่าวเต นี่ครับเจ้าของร้าน
เต้ ไม่ควรไป
เจ้าของร้านครับ นี่ครับนี่เป็นคั่วไก่ครับ อื้อหื We are here at the Southern Food of Thailand, Baw Te Restaurant, Khon Kaen, Thailand. This is um Southern food. ก็ผมสั่งอ่าคั่วไก่แล้วก็หมูสับคั่วกลิ้งหมูตะไคร้อืมอืม This is curry chicken. Mm. And this is um, minced pork with lemongrass in Southern of Thailand style. อืมแต่ผมชอบเนี่ยคั่วไก่ Curry chicken very good ครับ Mm. And this is um pork rib soup. อืมร้านบ่าวเตนะครับ อยู่เอ่อร้านบ่าวเตอยู่ แถวถนนเอ่อข้างๆพิพิธภัณฑ์ครับ ที่ขอนแก่น ถนนจอมพลเอ่อ The restaurant is nearby Khon Kaen Museum Khon Kaen. Any question, please ask them. Thanks for watching.